เมียติ๊ก เจษฎาภรณ์ตอบแซ่บหลังถูกถามใช้แอพเดียวกับเอ ศุภชัยไหม พีช สิตมนครับภรรยาของติ๊ก เจษฎาภรณ์ที่ควงสามีนะครับไปร่วมยินดีกับคู่รักบ่าวสาว อย่างหนุ่มตูนอาทิตย์วลาหรือตูนบอดี้สแลมและสาวก้อยรัชวินครับชื่นมื่นเมื่อไม่กี่วันมานี้ โดยสาวพีชนะครับโพสต์ภาพกับบ่าวสาว โดยมีสามีนั้นร่วมเฟรมด้วย พร้อมกับอวยพรผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเผยด้วยครับว่า ขอแสดงความดีใจกับน้องก้อยและพี่ตูนมากๆที่สุด จากใจเราสองคนค่ะ แอดรัชวิน แอดอาทิตย์เวลา ขอให้มีความสุขมากๆ มากๆ มากๆ ตลอดไปนะคะ รอเล่นกับหลานๆแล้วนะ รักก้อยและพี่ตูนเหมือนที่คนที่คนทั้งประเทศรักจ้า แฮชแท็ก together forever เค ที โดยแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แห่ชื่นชมบ่าวสาวและคู่สามีภรรยาอย่างติ๊กและพีชหล่อสวยมากๆ แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับที่เข้ามาสอบถามสาวพีชด้วยว่า ใช้แอพเดียวกับพี่เอ ศุภชัยหรือเปล่าคะ ซึ่งสาวพีชเองครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแบบแซ่บๆว่า ใช้หลายแอปอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนของพี่เอหรือเปล่า อ้าวเรียกว่างานนี้ครับตอบแบบนิ่มๆแต่แซ่บมาก อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ